เรายืนยันมาตลอดว่าคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคการเมือง ประชาชนได้ตัดสินที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มีการนัดประชุมสสกันแล้วนะครับเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นเราก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนได้ทุกนาทีดังนั้นเรานัดเย็นวันจันทร์ไปเลยโหวตในเช้าวันอังคารนะครับก็จะได้รู้สถานการณ์ล่าสุดว่าเย็นพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็รอสรุปที่
เรื่องของคุณสมบัติคุณเศรษฐาค่ะอันนี้เรามีเตรียมความพร้อมอะไรไว้บ้างไหมสำหรับเรา
ไม่มีเลยครับเรายืนยันมาตลอดว่าคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคการเมือง ประชาชนได้ตัดสินที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอ่ยถึงคุณสมบัติใดๆอีกแล้ว
เนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการอภิปรายของก้าวไกล
คือตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้ขอสล็อตเวลาอภิปรายไว้นะครับคร่าวๆไม่เกิน30 นาทีนะครับส่วนว่า จะใช้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะต้องอภิปรายอย่างใดอย่างหนึ่งจริงๆคงจะเป็นเรื่องของจุดยืนของพรรคมากกว่า ว่าสาเหตุที่โหวตอะไรและโหวตไปด้วยเหตุผลอะไร
เรื่องญัตติของคุณโรมอะค่ะก็คือชัดเจนแล้วว่าถึงจะเปิดโอกาสให้ได้มีการแสดงความเห็นแต่สุดท้ายก็ต้อง เหมือนต้องอำนาจประธานสภาจะใช้ก็ตกไปอย่างเงี้ย ก้าวไกลจะมีเสนออีกไหมในรอบในแบบจะเสนอประเด็นนี้ซ้ำอีกไหม
ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คงยืนยันเสนอเหมือนเดิมนะส่วนว่าท่านประธานเนี่ยจะปัดตกแล้วบอกว่าไม่อนุญาตให้พิจารณาผมคิดว่าอันนี้ก็ เคารพการวินิจฉัยนะครับว่าเป็นไปตามอำนาจของประธานสภาที่จะพิจารณา อนุญาตให้พิจารณายติใดหรือไม่ตามข้อบังคับนะครับ ส่วนในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรายืนยันตลอดนะครับว่ามติของยติของรังสิมันต์โรมเนี่ยมันสามารถพิจารณาได้เพราะว่ามันเป็นการยืนยันอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติว่าฝ่ายนิติบัญญัติก็สามารถแก้ไขในสิ่งที่ตนเองทำใช้อำนาจของสภาทำไปและอาจมีข้อผิดพลาด รังสิมันต์โรมก็ยกตัวอย่างว่าการ กลับหลักของศาลเนี่ยที่ประชุมศาลก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งการประชุมครม.หรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันมีมติใดๆที่มันผิดพลาดไปมันก็สามารถกลับมาแก้ไขและยกเลิกได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นหลักทั่วไปนะครับองค์กรอิสระต่างๆอะไรเองผมเนี่ยเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจผมก็เคยเจอ บันทึกการประชุมที่คณะกรรมการบางชุดเนี่ยคณะกรรมการขององค์กรอิสระบางชุดเนี่ยประชุมกันเพื่อกลับมติตัวเองที่เคยมีไปแล้วนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นการยืนยันอำนาจของแต่ละองค์กรที่เป็นเอกเทศระหว่างกัน
ตอนนี้มีประเด็นเรื่องหมูกระทะของรองอ๋องอะค่ะได้มีการคุยกันไหมในประเด็นนี้ในพรรคเพราะว่าคุณ เนี่ยมันก็ถูกโจมตีว่าเป็นการใช้งบผิดประเภทอย่างเงี้ยค่ะ
ผมยังไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับใครนะครับถ้าจะเอาเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คืองบรับรองเนี่ยมันเป็นงบที่ เท่าที่ผมอ่านข่าวเนาะก็ล่าสุดก็มีระเบียบออกมาที่เขียนว่าเพื่อประโยชน์ทางการเมืองแล้วก็ด้วย อะไรนะเป็นมันเหมือนเป็นอำนาจของประธานและรองประธานซึ่งถ้าประสบการณ์ผมที่ผ่านมาเนี่ยประธานกรรมาธิการ35ชุดเองเนี่ยก็มีงบรับรองนะครับเวลาไปดูงานไปสัมมนาหรืออะไรเนี่ยท่านประธานกรรมาธิการก็สามารถเซ็นได้คือมันเป็นงบที่ ถ้าจำเป็นต้องใช้เพื่อประโยชน์ของการดำเนินงานของทางการเมืองของการดำเนินงานอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นงบที่ค่อนข้างยืดหยุ่น มากๆนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์ตรงผมเลยเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามันผิดระเบียบอะผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เบิกอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ